สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้านะคะ ยังอยู่กับดิฉันเช่นเคยชัชลัยค่ะ แล้วก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ส่วนภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยชุดบรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำรถบรรทุกน้ำนะคะ แจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภค ซึ่งมีผู้ได้รับผลประโยชน์จำนวน สิบสอง ครัวเรือน ก็ประชากร สี่สิบหก คน และเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ณ บ้านดอนหมู่สอง ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วย พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำ ทำการฉีดลาดน้ำในบริเวณพื้นที่โดยรอบวัด เพื่อเป็นการลดปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ณ สำนักสงฆ์บ้านโคกแสอ ตำบลแสอ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำ และรถยนต์โดยสารขนาดเล็ก ออกแจกจ่ายน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบปัญหาภัยแล้ง ซึ่งประกอบไปด้วยน้ำอุปโภคจำนวน หกพัน ลิตร และน้ำดื่ม ยี่สิบ แพ็ค ณ พื้นที่หมู่เก้า บ้านเวียงประสาน ตำบลวังประดู่ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ